สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ฟ้าฝนครึ้มๆค่ะเพื่อนๆพอดีอ่า แฟนสุไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถือโอกาสเลย เพราะว่าเราอยู่สุบ่กล้า เอาอิหยังออกมาปลูกข้างนอกค่ะ เพราะว่าเราหวงพื้นที่เราแรง เราว่าสุกินพื้นที่เราไปหลายนะ <laughs> เราบ่อยู่ก็เลยฟ้าวเฮ็ดซะก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่เราจะมาเดี๋ยวเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ จะได้ว่าบ่ได้ไง ตาเราบ่ดีอาจจะบ่เห็นก็ได้เนาะเพื่อน จนกว่าต้นสิใหญ่เนาะค่ะเนาะพอดีสุมีต้นมะเขือเทศเหลือค่ะเพื่อน สุเก็บไว้ข้างในแล้วต้นมันมันใหญ่แล้วเนาะ สุสิเอาออกมาปลูกข้างนอกให้ให้เบิดเลยมีอยู่ประมาณสี่ห้าต้นนี่ล่ะค่ะเพื่อนขุดดินไว้แล้วนี่ค่ะ เพื่อนๆขุดบ่ลึกปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้นมะเขือเทศนี่ ต่อให้ลึกเขาก็จะต้องการไม้ค้ำอยู่ดีอะสุก็เลยขุดบ่ลึกปานใดแล้วก็จะเอาดินที่ว่าที่เหลือนี่ค่ะเพื่อน กับอ่า ปุ๋ยขี้ไก่เนาะค่ะเนาะโรยลงไปในในหลุมเขาก่อนเนาะค่ะแล้วก็จะปลูกเขาเดี๋ยวเพื่อนๆมาซอยสุปลูกเลยค่ะ ขยายเขาให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะสุจะปลูกไว้ริมริมข้างนี้เลยค่ะเพื่อนเพราะว่า เขาจะได้มีแนวยึดเนาะค่ะเนาะสุจะได้เอาเชือกเอาอิหยังผูกไว้หม้องนี้ให้เขาเป็นที่ยึดให้เขาอะค่ะเพื่อนปลูกไว้เลยสุบ่อยากทิ้งไงสงสารเขาเพราะว่าเขาเป็นต้นใหญ่มีชีวิตแล้วไงก็เลยจะปลูกถ้าเกิดได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็ช่างมันค่ะ เพราะว่ารักในการปลูกเนาะค่ะเนาะเพื่อนสุเอาออกมาขยาย เขาไว้ข้างนอก ต้นที่ว่าเหลือเนาะเอามาขยายไว้ข้างนอกเพื่อนมันงามมากเลย เออช่วงนี้อากาศฝนตกเขาได้รับ อ่าน้ำฝนดีอะเพื่อนเพื่อนๆเว้าง่ายๆซะ ต้นเขาใหญ่งามมากเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาปลูกก่อนดีกว่าจะได้เสร็จก่อนแฟนสุจะเลิกงานกันเพื่อน ขุดดินไว้ ให้เพื่อนเบิ่งว่าสุขุดดินไว้เนาะค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาปลูกเลยดีกว่าเนาะค่ะเพื่อนเนาะเพื่อบ่ให้เสียเวลา สุก็จะเอาดินอันนี้ลงไป รองพื้นเขาก่อนเนาะค่ะอย่างละนิดละหน่อยค่ะเพื่อน สุขุดบ่ลึกปานใด ให้ดินเขาแบบซุยๆจักหน่อยแหน่ค่ะเพื่อน โอเคค่ะเดี๋ยวสุเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ก่อนเนาะค่ะเพื่อน จะฟ้าวเฮ็ดเขาก่อนที่ว่า ฝนจะตกเนาะค่ะเพื่อนมันครึ้มมาอีกแล้วมันตกทุกมื้ออีหลี บ่ได้เห็นแดดเห็นฟ้าเห็นฝนอิหยังเลยค่ะเพื่อน บ่ใส่หลายเด้อค่ะเพื่อนใส่แค่รองอันนี้ซื่อๆ เดี๋ยวเขาจะเข้มเดี๋ยวเขาจะบ่รอดอะค่ะเพื่อน พอให้เขาได้มีอาหารไง นี่คือต้นมะเขือเทศสูเด้อค่ะเพื่อน ต้นประมาณนี้ สูจะมีอยู่ประมาณสี่ สี่ห้าต้นนี่แหละค่ะ เดี๋ยว สูขุดหลุมไว้ประมาณห้าหลุม แต่ว่ามะเขือเทศสูคือมีแค่สี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ค่ะเพื่อน ที่มันเหลือเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาลงมือปลูกกันเลยดีกว่าเนาะ ฝั่งนี้ดีกว่า สูขุดหลุมเขาออกมาข้างนอกจนเกินไปจริงๆไง จักหน่อยก็สิดีเด้เนาะค่ะเพื่อนเนาะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ นี่เลย เดี๋ยวต้องหาเขาเอาเสือกมาผูกเขาไว้ยึดติดนำกันนะคะเพื่อนนี่ เพื่อนๆ ตอนที่ซูเขาไปเอาไอ้ ต้นมะเขือเทศข้างในเนาะค่ะเนาะ แฟนซูเลากลับมาพอดี เลาก็แนมหาซู เลาก็เฮ็ดหน้างงงว่าซูเฮ็ดอิหยัง <laughs> ว่าสิปลูกให้มันทันก็บ่ทันอีหลีแหมเพื่อนเพื่อนๆพอดีฝนมันตกอะ มันตกซูก็เลยเฮ็ดให้ซูแบบ ช้าแหน่น่ะค่ะเพื่อน บ่เป็นอิหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ปลูกไป ปลูกไปแล้วมันแก้ไขบ่ได้ ก็เฮ็ดไป มันหลายแฮงไง ปีหน้าก็สิบ่อาจจะบ่เพาะหลาย เพราะว่าปีแรกเราก็อาจจะงงแหน่สิเอาทิ้งก็ สงสารก็ ขยายไปตามนี่แหละตามเขตตามเอเรียที่มีอยู่นี่ล่ะค่ะเพื่อน มันก็บ่ได้ไปรบกวนอิหยังหม้องกลางเนาะมันก็อยู่ริมๆเนี่ยสู้จะดึงไว้ริมนี่เบิดแหละ หม้องนี้มันบ่ได้ปลูกอิหยังอยู่แล้วไง เดี๋ยวเอาไม้มาค้ำเพราะต้นต้นมันใหญ่ ถ้ามันออกหน่วยนี่สงสัยสิเก็บกินบ่ทันหรอกค่ะเพื่อนยอมรับว่าปลูกหลายแฮงมะเขือเทศปีนี้ ปีหน้าก็ อาจจะปลูกน้อยลงบ่ปลูกหลายดอกปลูกพอได้กินเหลือพื้นที่ไว้ปลูกอย่างอื่นดีกว่า ปลูกเสร็จแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นการรดน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่ารากเขาโดนถอนออกมามันชำรุดนะคะเพื่อนสุด ตัดอย่างละครึ่งอะ ซูว่ารากเขาต้องมีปัญหาแท้ๆเลย เอ่อ เดี๋ยวซูจะใส่น้ำหมักไข่เนาะค่ะเนาะเพื่อนเนาะผสมกับน้ำเพื่อที่จะรดเขาเพื่อจะได้เร่งรากเร่งหยังให้เขาแบบ เติบโตและสมบูรณ์ให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสูผสมแบบใดเนาะค่ะเพื่อน นี่เนาะค่ะเพื่อนบัวรดน้ำสูก็ใส่น้ำลงไปจนเกือบเต็มพุ่นละค่ะเหลือ ที่ไว้น้ำมะไข่ในเด้อค่ะเพื่อนน้ำมะไข่กะนี่เด้อค่ะเพื่อนสูกะ เขย่าขวดเขาเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะผสมลงไป ผสมลงไปสูกะเอาก็คือว่า บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะใส่แค่ให้น้ำเขาขุ่นๆแค่นั้นก็พอค่ะเพื่อน สูกะเอาเนาะบ่ได้ตะตวงเนาะค่ะเพื่อน ส่ำนี้ก็พอละค่ะเพื่อนแล้วก็รอให้เขาแบบ เป็นน้ำขุ่นๆแล้วเราจั่งรดเขาเนาะค่ะเนาะเพื่อนเนาะ นี่ค่ะหลังจากน้ำเขาแบบเข้ากันดีเนาะเขาจะได้สีประมาณนี้ค่ะเพื่อนบ่ได้แบบ ให้เยอะจนเกินไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาลดกันค่ะ รดเขาให้ชุ่มเลยเด้อค่ะเพื่อน ปีนี้กะว่าจะบ่ซื้อไอ้มะเขือเทศกินเลยค่ะเพื่อน <laughs> ม่วนหลายม่วนในการปลูกมะเขือเทศ เกิดมาบ่เคยปลูกมะเขือเทศจักเทื่อนี่คือครั้งแรกค่ะเพื่อน พอมันปลูกเห็นผลแล้วมันก็ม่วนเนาะค่ะเนาะเพื่อนเนาะต่อไปปีหน้าก็อาจจะปลูกอย่างอื่นแทน เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ โอ้กินน้ำหมักไข่นี่ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนน้ำหมักไข่มุมใดว่างปลูกเบิดค่ะเพื่อน <laughs> ว่าแต่มีมุมว่าง เพื่อนๆเบิ่งต้นนี้ เขากำลังจะออก ผลแล้วเด้อค่ะ เป็นต้นที่สุต้นแรกเลยที่สุเอามาปลูกตั้งแต่ช่วงที่แบบว่า ตั้งแต่เดือนจูนน่ะค่ะเพื่อน เนี่ยพอเริ่มมีแดดสุเอาลงมาปลูกเนาะเขาบ่ใหญ่เด้อค่ะเพื่อน เพราะว่าเขาโดนความหนาวเขาเหมือน เหมือนเขาแบบหยุดการเจริญเติบโต แต่ว่าเขาบ่ตายเนาะ เขาบ่ตายแต่ว่าเขาก็แตกกิ่งแตกก้างแต่ต้นเขาบ่สูงแค่นั้นเองต้นเขาน้อยๆเองค่ะเพื่อน แต่ว่าเขาออกดอกออกผลแล้วค่ะ เออ ปีหน้าสุ ว่าเอาออกมาปลูกเร็วก็ดีเหมือนกันนะต้นเขาบ่ใหญ่ดี แต่เขาก็ออกดอกออกผลให้อยู่ อาจจะออกดอกช้าแต่ว่าก็ถือว่าเห็นผลนะคะเพื่อน ถ้าเขาได้แดดได้น้ำ ปุ๋ยหมักที่ดีก็อาจจะเติบโตนี่สุเอาออกมาปลูกข้างนอกต้นน้อยๆต้นหยังสิใหญ่เบิดค่ะเพื่อนใหญ่เร็วด้วยนี่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวสุจะให้เบิ่งเด้อต้นที่ว่าสุปลูกได้อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองว่าเขาเจริญเติบโตขนาดใดเนาะเอาออกมาปลูกข้างนอกแทบ อ่าเยอะมากๆเดี๋ยวจะรดน้ำให้เบิ่งค่ะเพื่อน รดน้ำปุ๋ย น้ำหมักไข่ของสุนี่ เพราะว่าถ้าเอาออกมาปลูกข้างนอกรากเขามีปัญหาเนาะเราก็ต้องให้เร่งรากเขาแหน่จักหน่อยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ปลูกริมๆเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกว่าเขาเจริญเติบโตใหญ่ ไปถึงใดแล้วเนาะค่ะเพื่อนเนาะนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันที่ว่าสุเฮ็ดไว้เนาะค่ะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนอาทิตย์ที่แล้วเองสุเอาออกมาขยายเขาข้างนอก ต้นเขาพอๆส่ำกันที่สุปลูกมื้อนี้อะค่ะเพื่อน แต่ว่าเขา เขาสมบูรณ์มากๆเลยอะเพื่อนเบิ่งเบิ่งใบเขาเบิ่งต้นเขาเขาสมบูรณ์มากๆเลยอะเขาต้นเขาใหญ่มากเลยอะเนี่ย สุปลูกใส่กระถางเนาะ ขยายเขาออกเรียงกัน แล้วก็ ผูกเขาไว้เบิ่ง เขาเขาใหญ่เร็วมากเลยแล้วก็ต้นบ่สูงมากแล้วเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้วค่ะเพื่อนนี่ สูเลยคิดว่า ปลูกข้างนอกได้แล้วบ่มีปัญหาค่ะเพื่อนแล้วต้นเขาแข็งแรงกว่าต้นข้างในอีกค่ะเพื่อนนี่เห็นบ่ เนี่ย เอามาขยายเขาออกไว้ แล้ว เนี่ยบางส่วนก็แบบเริ่มออกดอกแล้ว ดีมากๆเลยสูคิดว่าปลูกข้างนอกน่าจะดีกว่าเนาะปลูกข้างในเขาก็ เขาก็โอเคอยู่แต่ต้นเขาใหญ่แรงค่ะเอาไว้ข้างในอะเขาใหญ่เร็วมากเลยต้นข้างใน <laughs> ใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่จนบ่มีหม้องจะไว้สูเลยต้องขยายย้ายเขาออกมาข้างนอกบ้างบางส่วนน่ะค่ะเพื่อนนี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งหลังจากที่สุปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วว่า อ่า เขาเจริญเติบโตไปเพียงขนาดใดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ หลังจากอ่าชมสุปลูกอ่าต้นมะเขือเทศเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเพื่อนเดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สุด้วยเด้อค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ